Camry 2.0G ปี 2020 รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์นะคะ ดีไซน์มาให้สวยหรูออปชั่นแน่นๆ ใครมองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลย ราคาร่วงจากป้ายแดงไปเกิน 50%แล้วนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยคันนี้บอดี้เดิมๆทั้งคัน ภายในของรถนะคะ ไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลย ประวัติศูนย์ทุกระยะด้วยนะคะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ รับชมรายละเอียดกันให้จบคลิปนะ รีวิวเห็นทุกซอกทุกมุม ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นะคะนัทมีรถ Camry เข้าใหม่มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ ดีไซน์มาให้สวยหรูออปชั่นแน่นๆเลย เป็นตัว 2.0G ปี 2020 นะคะลูกค้ารถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า ประวัติศูนย์ทุกระยะเลย ใครที่สนใจมองหารถใช้งานอยู่นะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ แถมราคาค่าตัวร่วงจากป้ายแดงมาเกิน 50%แล้วนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาการันตีโครงสร้างให้เลยนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ บอดี้เดิมๆทั้งคัน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะป้ายทะเบียนนี้เลย 1ขอไข่ชอช้าง 3341 กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เซ็นเซอร์กันชนด้านหน้ามีมาให้ 2 จุด ดีไซน์มาให้สวยหรูออปชั่นแน่นๆ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาค่าตัวอยู่เพียง 659,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้ารายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้ได้เลย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ สภาพสวยแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย ในส่วนของตัวล้อของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อต5รูโลโก้ตรงกลางยางนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้เป็นยางปี 2024 เลยนะคะ ยางปีใหม่ใช้งานได้ยาวๆ ช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดระเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานนี้เห็นชัดเจนนะ สภาพสวยๆเลย ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ บอกเลยว่าใช้งานได้อีกยาวๆ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง มีระบบเตือนมุมอับสายตาหรือว่าระบบ BSM นะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วด้วย มือจับประตูสีด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะกุญแจ ได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะ ออปชั่นแน่น ๆ นะคะ ภายในดีไซน์มาให้สวยหรูเลย ใครสนใจห้ามพลาดนะคะสำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ คุมโทนสีดำลูกค้าขามือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้4บาน มี memory set ในส่วนของเบาะคนขับให้ด้วยนะคะ ตั้งค่าเซตระดับเบาะคนขับได้ที่วางแก้วน้ำมีมาให้พร้อมเลย ได้ปุ่ม Push Start นะคะพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ cruise control เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะ เลขไมล์ของรถคันนี้จะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ไมล์อยู่ที่ 178,000 โล แต่ว่าเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ทุกระยะนะคะ นัดใหม่รอบถัดไปเนี่ยคือไมล์183,000 โล หรือว่าปลายปีนี้นะ เดือนธันวา ลูกค้าสามารถนำรถเข้าเช็คระยะศูนย์โตโยต้าต่อได้เลยนะคะ แต่ว่า ก่อนที่จะส่งมอบรถเนี่ยทางร้านดูแลให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะ ตรวจเช็คสภาพให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้รถสวยสภาพพร้อมใช้ไปใช้งานแน่นอน ออปชันเขาจัดเต็มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าได้ปุ่ม push start จอ touch screen นะคะแอร์ออโต้นะตัวแอร์เนี่ยปรับอุณหภูมิแยกด้านซ้ายด้านขวาให้ด้วยนะคะ wireless charge ก็มีมาให้เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่าย ๆนะคะ มีเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้พร้อมเลยดีไซน์ลายไม้เพิ่มความหรูหรามาให้ด้วย กล้องถอยนะคะ ก็มีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ออปชั่นแน่น ๆ เลยนะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณ 1,445,000 บาท แต่วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์เหลือเพียง 659,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนร่วงจากป้ายแดงมาเกิน 50%แล้วนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด มาพร้อมกับรูระบายอากาศนะคะ ดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆ ด้วย หัวน็อตซอกประตูเดิม สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยการันตีให้เลยนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบาย แอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับที่เสียบชาร์จแบตด้านหลังอีก 2ตำแหน่ง เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดตรงกลางดึงลงมาเป็นที่พักแขนได้ มีม่านบังแดดด้านหลังนะคะ เป็นระบบไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนตรงกระจกด้านข้างทั้งสองฝั่งลูกค้าสามารถปรับขึ้นปรับลงเอาเองได้เลยนะคะ ดีไซน์มาให้สวยหรูนะ เป็นรถระดับผู้บริหารใช้งานนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลย แนะนำไปหนึ่งทางเลือกนะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่ใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะ เป็นตัว Camry 2.0G ปี 2020 นะคะ ลูกค้า 659,000 บาทเท่านั้นเองนะ ไฟท้ายของรถคันนี้นะคะ ดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงาม เป็นไฟท้ายแบบ LED โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าว เซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมีมาให้ 4 จุดนะคะ ไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ กระจกหลังมาพร้อมกับตัวไล่ฝ้านะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นี้เห็นชัดเจน ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ บอดี้กว้างนะ บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะคะ โครงสร้างรถเดิมทั้งคัน ไฟท้ายเดิมโรงงาน ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ คานด้านในตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ ไม่มีรอยสนิมกัดกิน ส่วนบอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบ ซีลเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าบอดี้เดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะ ใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรหน้าจอเลยนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ บอดี้เดิมทั้งคันสันเหลี่ยมคมของตัวรถนะคะ มีให้เห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้ม เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เรทดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้นะคะ ลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนนะ มาดูกันต่อในส่วนของสติกเกอร์มอก.มีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลย หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนแผ่นเพจของรถ มีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ภายในสวยๆ ออปชั่นแน่น ๆ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะ คันนี้ได้กระจกเดิมทุกบานด้วย โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ชัดเจน สภาพสวยๆ คุ้มค่าคุ้มราคาใครสนใจห้ามพลาด แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เดี๋ยวนัดนะคะ พาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดณห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบนะคะ 2,000 ซีซี 167 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้เลยนะ เครื่องยนต์ของ Toyota บอกเลยนะคะ ว่าอึดถึกทนใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะ อะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูกด้วยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้า หัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขียบเขยื้อนเลยนะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ เม็ดอาร์ตเดิมโรงงานนะคะ เบ้าโช้คเดิมๆนะ มีชุดโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงหน้าให้ด้วยนะคะ ลูกค้าคานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อไฟหน้าเดิมโรงงาน สติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่งนะคะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยไขรอยเขียบเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่ง บอดี้เดิมทั้งคันการันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน มีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรี 274 รายการนะคะ โดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทตรวจรถชั้นนำเข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพรถให้ มีใบเซอร์ออกการันตีให้รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้เป็นตัว Camry 2.0G ปี 2020 นะคะ ลูกค้ารถหน่วยงานหมดสัญญาประวัติศูนย์ทุกระยะนะคะ ราคาค่าตัว 659,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 เท่านั้นนะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจก็รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ